Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น NISSAN NAVARA ค่ะ คุณลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์กับทางร้านนะคะลูกคุณลูกค้าเลือกเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor ห้าสิบห้า วัตต์ค่ะ พร้อมด้วยกรอบวงแหวน เจ็ด ดี Crystal Devil Eye ตาน้ำเงินและ Daylight Audi นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันค่ะ ไฟ on ค่ะ ไฟ on ตัว Daytime ทำงานนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่ตัวกรอบวงแหวนทำงานพร้อมด้วย Devil Eye ตาน้ำเงินค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยววิ่ง turn running นะคะ ปิดเลี้ยวค่ะ ไฟต่ำค่ะ สูงค่ะ โปรเจคเตอร์ของทางร้านเป็น Bi-LED มีสูงต่ำในตัวเดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ความสว่างนอกและในตัวรถสว่างไม่ต่างกันนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชิ้นงานกับทางร้าน สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ